สุขใจทุกครั้งที่ได้มาที่อำเภอเรณูนครครับ อำเภอที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดน แห่งมนต์ขลังเป็นดินแดนแห่งชาวผู้ไทย ดินแดนแห่งนี้ คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งครับอยู่ที่ จังหวัด นครพนม พระธาตุเรณูแห่งนี้ เชื่อกันว่าเป็นพระธาตุ ประจำวันเกิดของผู้ที่เกิด วันจันทร์ครับ และยังเชื่อกันว่าท่านใดที่ได้มากราบไหว้ขอพร แล้วก็นำเครื่องสักการะบูชา นำไปถวายองค์พระธาตุเรณู เขาบอกว่าจะมี หน้าตาผิวพรรณผุดผ่องดั่งพระจันทร์ คืน วันเพ็ญ เดี๋ยว ผม จะ ไปกราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุเรณู ทางด้านในนะครับ พระธาตุเรณูแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเรณูนครจังหวัด นครพนม มีโอกาสมีเวลา ก็ มาเที่ยวมาชม มากราบไหว้ขอพรกันได้ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามใน แอปพลิเคชันต่างๆของโตโต้สโนแยม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ